หมู่บ้านบุษรา ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากกำลังจะออกจากหมู่บ้าน พงศิริชัย 4 นะ หรือว่าบ้านบุษรานะครับอยู่ ในซอยเพชรเกษม 81 เข้ามาจาก ถนนเพชรเกษมนะครับซอย 81 ก็ประมาณสัก 500 เมตรได้นะ น่าจะเลย 500 เมตรอยู่นะ เข้ามา2โค้งนะครับก็ถึง วันนี้เอางานมาส่งนะครับ มาจ่ายงานให้กับ คนเย็บ อยู่ในเขตหนองแขมนะครับบ้านพงศิริชัย 4 เวลากลางวันนี่มันก็เงียบๆนะ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ ลึก เหมือนกันนะหมู่บ้านนี้ ด้านซ้ายก็จะมีเป็นแฟลต 4 ชั้นนะ ผมจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปออกถนนเพชรเกษม เลี้ยวขวาก็จะไปเอกชัย บางบอน 5นะครับดูบรรยากาศไปด้วยกัน คลิปนี้นะครับออกมาจากหมู่บ้านพงศิริชัย 4ถนนเพชรเกษมซอย 81 นะครับนี่ มุ่งหน้าไปเอกชัยนะครับไปแยกบางบอน 5 กันเลย มันก็มีทางลัดไปบางบอน 4 บางบอน 3 นะ หรือว่าถนนเลียบ คลองภาษีเจริญนะครับก็ไปกันได้ ก็อยู่ในเขตหนองแขมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าถนนมาเจริญนะ ในซอยนี้เขาเรียกซอยมาเจริญนะครับ บ้านพุทธตาล ก็มีปั๊มนะครับมีปั๊มน้ำมันมีหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับเยอะเลยในซอยนี้นะ ซอยเพชรเกษม 81 นะครับ หรือว่าถนนมาเจริญ ตลาดนัดครอบครัวนะครับ โอ้เป็นตึกแถวทาวน์โฮมนะ4 ชั้น ตรงนี้จะเป็นเส้นทางลัดนะครับเลี้ยวขวานี่ไปออกกระทุ่มแบนได้เลยนะ เลี้ยวซ้ายก็ไปเพชรเกษม 69 นะครับคลองขวาง ตรงไปก็ถนนเอกชัยบางบอน 5 ข้างหน้าจะเป็นแยกหนองแขมนะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับมองไปข้างหน้าเมฆนี่ สีดำกันเลยนะครับ อยู่ในท้องที่ของสน.หนองแขมนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่แยกหนองแขมนะ จำไม่ได้นะครับไม่ได้มาบ่อย ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามคลองนะไม่รู้ว่าเป็นคลองอะไรนะครับ เป็นคลองภาษีเจริญหรือเปล่า สะพานหนองแขม ก็น่าจะเป็นคลองภาษีเจริญนะ นี่ครับข้างหน้านี้ก็คือแยกหนองแขม วัดหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับเลี้ยวขวาไป ด้านขวานี่ก็จะเป็นสน.หนองแขมนะครับนี่ โรงเรียนสารศาสตร์หนองแขมนะครับ ผมจะไปออกเอกชัย บางบอน5นะครับ แล้วก็จะไปกาญจนาภิเษก ไปพระราม2วันนี้วิ่ง มาจากทางฝั่งพระนครนะครับตลาดโบเบ แล้วก็ตีมาที่หนองแขมนะครับ แล้วก็จะกลับไปทางเอกชัย เป็นบรรยากาศถนนนะครับถนนหนทางนะครับ เข้ามาจากซอยเพชรเกษม 81จะทะลุไป บางบอน 5นะครับเอกชัย แยกหน้าจะไปวัดศรีนวลนะครับ เลี้ยวขวานะ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนบางบอนแล้วนะครับเข้าเขตบางบอน เป็นถนนบางบอน 5นะครับ มุ่งหน้าไปเอกชัย พระราม 2นะครับ บางบอน 5 ซอย 10บรรยากาศก็เริ่มจะครึ้มๆหน่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนน Bao rin นะครับ Bao rin 5ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนเอกชัยนะครับ แยก Bao rin 5นะครับข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายนะครับถนนเอกชัยเลี้ยวซ้ายไปกาญจนาภิเษก ตรงไปก็พระราม2นะครับ จะผ่านหรือเปล่า นี่ครับตกมาทางนี้ไปพระราม2ก็จะไปออกพระราม2นะครับแถวแถว แสมดำนะ ก็เป็น สถานี จุดจอดรถไฟนะครับพรมแดนนะครับ รถไฟสาย วงเวียนใหญ่สมุทรสาครนะครับ นี่นะครับข้างหน้าก็จะเป็นทางรถไฟ สายมหาชัยวงเวียนใหญ่ ก็สุดเขตบางบอนนะครับก็เข้าสู่เขตบางขุนเทียนต่อ มาทางนี้ก็จะเป็นแขวงแสมดำนะครับ ก็จะไปออกถนนพระรามที่2ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับเลาะไปเรื่อยนะครับจากเพชรเกษม81หมู่บ้าน พงศิริชัย4นะครับ ซอยเพชรเกษม81แล้วก็มาทะลุออกบางบอน5ถนนเอกชัยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเขตบางขุนเทียน จะไปออกถนนพระรามที่2นะครับ แถวแถวแสมดำ ไม่มีแดดนะครับวันนี้ นี่ครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนพระรามที่2นะครับ ออกซ้ายไปก็จะไป กรุงเทพนะเข้าไปในกรุงเทพนะครับ มาจากเพชรเกษม 81 นะครับมาตัดกับถนนเอกชัยแล้วก็มาออกพระราม2ได้นะครับ เพราะว่าเป็นถนนอยู่ใน เป็นขนานไปกันไปนะครับระหว่างถนนเอกชัยกับถนน เพชรเกษมและก็ถนนพระรามที่2นะครับ ตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพ ก็อยู่ใน แถวๆนะครับแขวงแสมดำนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับ ทางยกระดับถนนพระรามที่2เวลาตอนนี้ก็จะบ่าย 2แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับกับ YouTube ช่อง Bao Rin นะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับก็ได้ถ่ายไว้ 2-3 คลิปนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้ได้ดูกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่อง Bao Rin อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอลำลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ